ตาอยู่น้ำพอหน่อยหน่อยนึง พอมาพอกันนอนถึงอยากเล่นน้ำลูก ถึงอยากนอนนอนอยู่ข้างล่าง ขึ้นไปอาบน้ำก็ไปเฮ็ดงานต่อ ลูกก็บ่ได้อยู่น้ำพอน้ำแม่ มันคือแตกหมดทั้งสันเนาะ ถ้ากันมามุนมายำเลยเนาะ
เขาเพิ่นเลยเหยียบ เพชร ก็เลยแตก
แตกมาส่วนเลย
ติด ตายเลยค่ะ
ไอทิดเพชรสีชมพู
โอ้ยยายจุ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 ตายบ่ก่อนอีแม่โอ้ยยาย
โอ้ย ทิดเพชรสีสีชมพู
ยายยายยาย
ไอทิดพลอยสีขาว
ยายยายยาย โอ้ยยายนั่งนั่นแม่ดูโอ้ยตายอีหลาไปหายายแตนดู หายายแตนดูลูกหลานดู หายายแตนเด้อก่อนคำอีแม่เด้อคำอีแม่ อืมอืมอืม เอาเอาเอา เอาตู้จ้าก่อนตู้จ้าก่อนตู้จ้าตู้จ้าเออไปเข้าไปนอนเลย
จ๋า ยายแตนมานะ ยายแตนไหนลูกไหน
อื ม
ไหนน้องมาหายายเหรอลูก ไหนน้องมาหายายเหรอไหนดูสิ
อืม อุ้ยแบดหมดต้นนี่แม่
จะแบบแบบ
เออ
จังไดมาหมดให้นี่บ่
แอน
หนูเรียกยายแตนสิ
แอน
แบดหมด
เอายายแตน
บน
แบดหมด
เอาเห็นแต่หน้ายาย เรียกเรียกยายแตนใหม่สิ
แต่
อืมเรียกยายบีสิ
ไอ้
เรียกพ่อบอยสิ
น้ำน้ำ
โอ้ไหนไหนไหนโอ้ไม่มีไม่มีไม่มี เอายายเอาออกมาหมดแล้วนี่
หมอน
ยายออกมาหมดแล้ว เนี่ยเดี๋ยวยายดูก่อนโอ้ต้องเข้าไปค่ะ อืมไหนเอามาให้ยายกินหน่อยเอาเอาเอาหนูไปแอบไปทำไมเอาเอา
เอา
หอม ว้ายเจ้าว่าข่อย เจ้าว่าข่อย เจ้าว่าข่อย เจ้าว่าข่อย
ปิด
ว้ายกินจังเลยหนูทำเองไป ยายได้เลยอืมอืมดาว
เราเรา เราเรา
อืมดาว
จะเตือนนัง
อืมโอ้
จะ
ย
อู
ไหนไหนไหนสวยไหม
อู
นี่ไง ว้า
อู
วอุ๊ย
อ
มันหลวูม โอ้เอ้าหลวมอีกแล้ว